ครับวันนี้เราจะมาถ่ายแบบแฟชั่นนะครับ โดยใช้กำแพงสีขาวแล้วก็มีไฟนี่เป็นไฟสตูดิโอเนาะแล้วก็ลองมาจัดดูกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงไปสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับช่อง Banana Split แล้วก็ช่อง
จิวฟาสได้ริงริงริง
โอเคนะครับอย่างแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการจัดไฟกันก่อนเนาะอย่างที่เราบอกกันไปแล้วก็คือเราใช้ฉากที่เป็นฉากสีขาวแล้วกันอันนี้ก็คือฉากกำแพงบ้านที่ทาสีขาวไปนะครับแล้วเราก็จัดไฟโดยไฟเมนนี่เป็นไฟตัวนี้ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นไฟของยี่ห้ออะไรนะเออก็ซื้อมาเราก็จัดไฟเนี้ยเป็นไฟเมนโดยการจัดแบบหันเอียงมาสี่สิบห้าองศาเออเพื่อให้หน้ามันอะไรก็ไม่รู้นั่นแหละแล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เป็นไฟเขาเรียกว่าไฟอะไรไฟอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ลืม
ไฟหลอดอะ
ไม่รู้ ไม่รู้ ก็ไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยวเรามาลองดูกันเอ้ยแล้วก็มี reflect อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มถ่ายกันเนี่ยอันนี้ได้อยู่
เอ้ยเฮ้ย
อืม
เขาจะสวยมากเลยเธอคือแสงดีมาก
โอเคนะครับเมื่อกี้ก็เสร็จไปแล้วกับการถ่ายชุดที่หนึ่งเธอมีกี่ชุดนะ
มีสามชุดค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอีกสองชุดจะเป็นชุดอะไรไปดูกันโอเคนะครับต่อไปเป็นชุดที่สามชุดนี้เป็นชุดแนวสไตล์ยุโรปใช่ไหมสี
ใช่ ก็จะเป็นเสื้อครอบแบบคอเต่าอะไรอย่างนี้
สีสันสวยงามครับเอ้ยมันมีสีขาวสีเดียวโอเคเดี๋ยวเราไปถ่ายกันเลยปักกระเป๋าแล้วหน้านิ่งๆเชิดๆนะสวยสวยขอตรงๆได้ไหมขอตรงๆด้วย
<laughs> ตรงนี้นั่ง
นั่งยองบนนี้ไหมนั่งยองบนโต๊ะ
เออ
นั่งอะไรเธอเอาขาหนีบไหม
หนีไม่ได้
เหรอเออนั่งไปก่อนเฮ้ยสวยสวยเฮ้ยเฮ้ยสวยสวย ช่างจัดไฟระดับโลกอะน้อง วันนี้นะครับเราก็ได้ถ่ายรูปกันเสร็จแล้
เย
ว
้
ก็ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับนางแบบ
เหนื่อยมาก สนุกมากค่ะแล้วก็เหนื่อยมากด้วย
เหนื่อยเพราะอะไรครับ
เหนื่อยเพราะเธอแหละอ้าวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ <laughs> โอเคนะครับ วันนี้ก็จบไปแล้ว วันนี้ก็อาจจะเป็นการถ่ายแบบธรรมดาเนาะ basic basic เพราะว่าเพิ่งทำสตู home ครั้งแรกเนาะ ก็เลยไม่ค่อยยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากมายยังแบบ
ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ด้วย
ใช่ เดี๋ยวก็ลองดูรูปกันได้ครับ ติดตามในเพจ Facebook Art O Photo นะครับ แล้วก็ติดตาม Channel ได้ที่
ฟิลฟาสได้เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ค่ะ
ครับผม แล้วก็เสื้อผ้าสวยๆแบบนี้ติดตามได้ที่
สิบห้า million happiness ค่ะเดี๋ยวใส่ชื่อไว้ให้นะ
ปิงปิงโอเคนะครับ เดี๋ยวเราลากันไปก่อนนะครับผมเอามาเต้น
อย่างเงี้ย
ไม่ได้เหรอ
ไม่รู้